สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนังพาเที่ยว
Real and View
แล้ววันนี้ก็อยู่กับเราสองคน
อยู่กับน็อตนะครับ
แล้วก็อยู่กับหมวกนะครับ สำหรับตัวหนังพาเที่ยวนะครับ จะพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับหนังและซีรีส์พร้อมความเห็นว่าควรดูโรงหรือรอสตรีมมิ่ง ดูดีหรือปล่อยผ่าน พูดคุยเกร็ดเล็กๆน้อยๆ ไม่เน้นรีวิวหรือสปอยล์ พร้อมชวนเที่ยวตามรอยหนังหรือตามรอยโลเคชั่นที่ถ่ายทำเนื่องจากมันมีหนังเรื่องหนึ่งที่น่าจับตามองมาก
อ่า
เพราะว่าผู้กำกับคนนี้เขาเป็นนักแสดงมาก่อน ซึ่งก็คือเมลกิฟสัน
อ่า เมลกิฟสัน
แล้วก็จะมากำกับกับผลงานเรื่องล่าสุดก็คือ Flight Risk
อือฮึ
ก็จะบอกว่าไงดีล่ะ เป็นที่น่าแปลกใจว่าเมลกิฟสันมาทำหนังเกี่ยวกับเครื่องบิน
อืม
แต่ไม่ได้น่าแปลกใจในว่าในสไตล์การทำงาน หรือว่าในสไตล์รูปแบบหนังที่เขาทำ เพราะเขาชอบทำหนังแบบระทึกขวัญอยู่แล้ว แล้วก็ชอบทำหนังที่เป็นแบบค่อนข้างที่เป็นแบบเรียวๆหน่อย ดิบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสไตล์ของเมลกิฟสัน
อืม อ่า
แต่เขาก็ทำค่อนข้างหลากหลายนะ ถ้าเอาจริงๆ ที่วันนี้อยากจะชวนมาคุยอ่ะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในผู้กำกับขวัญใจ เออ ที่ปลาบปลื้มเขาอยู่เหมือนกัน
อ่า คล้ายๆว่าหมวดของดาราที่กลายมาเป็นผู้กำกับถูกไหมเหมือนคลินต์
ใช่
อีสต์วูดอ่าเหมือนเบนเอฟเฟก
ใช่ ครับ
เหมือนหม่ำจกมก
<laughs> ผู้กำกับ
<laughs> อ่าก็ก็เป็นนักแสดงที่มากำกับหนังไง
อ๋อนักแสดงที่ อ่า อะไรอย่างงี้
อ่า
ก็แต่ต้องบอกว่าป๋าเมลกิฟสันเขามีสไตล์เขาอ่ะ มันถูกจริตเราดีกว่า เพราะว่าอย่างที่เขาทำอ่ะ เรื่องแรกๆของเขาอ่ะ Braveheart ที่สร้างชื่อของเขามาก ที่มากำกับเองเนอะ เขายังคว้ารางวัลออสการ์สาขาผู้กำกับ
โอ้โห
แล้วก็แถมยังได้ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วย
เอาจริงๆ ตอนนั้นก็ไม่ค่อยรู้นะว่าว่าเมลกิฟสันแบบกำกับด้วยนึกออกไหม
ใช่เขาเพิ่งเขาเพิ่งเขาเพิ่งมาจับไง
เพราะว่าเราเรารู้เรารู้แค่ว่าเขาเป็นนักแสดงไง
ใช่ เขา เขาเป็นนักแสดง ถ้าเขาดังจากอะไร เขาดังมาจาก Mad Max
อืมใช่ใช่ใช่
เออเขาเป็นคนออสเตรเลียเนอะ
อืมออสซี่ออสซี่
เออแล้วก็เนี่ยเป็นผู้กำกับนักแสดงคนหนึ่งที่ผันตัวมาเป็นผู้กำกับ แล้วก็ประสบความสำเร็จ
อือฮึ
ตั้งแต่แบบเรื่องแรกๆเลย หลังจากนั้นก็จะมีหนังอย่างเรื่อง The Passion of the Christ
อ่าเป็นหนังแบบคริสตศาสนา
ปีสองพันสี่ ใช่ ก็เล่าเรื่อง สิบสอง ชั่วโมงสุดท้ายของพระเยซูคริสต์
อือฮึ
แล้วก็ตอนนั้นมีกระแสแรงมาก เนื่องจากมีเรื่องของปาฏิหาริย์ มีเรื่องของหลายๆอย่าง
อืม
เพราะเขาทำแบบทำเป็นแบบ realistic อ่ะ
อ่าฮะ
ก็คือดิบอ่ะ เหมือนแบบเห็นพระเยซูแบกไม้กางเขน คือแบบเป็นมนุษย์
อื ม
จริงๆ แล้วก็สำหรับเมลกิฟสันเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะทำหนังไม่ได้แบบต่อเนื่องสักเท่าไหร่
อือฮึ
อ่า เหมือนแบบ Braveheart ปี เก้าสิบห้า แล้วเกือบอีก สิบ ปีอ่ะถึงค่อยมาทำ Passion of the Christ
อือฮึ
หลังจากนั้นถัดมา สอง ปีเขาทำ Apocalypto
อ่าเรื่องนี้เรื่องนี้จำได้เผ่ามายาใช่ไหม
อันนี้ เออ ใช่ อ่ะ อันนี้เป็นหนังที่ เหมือนบอกว่าชอบที่สุดแล้วในของเขา เขาก็แหวกสไตล์เพราะว่าเรื่องนี้มาเล่าเกี่ยวกับชนเผ่ากลุ่มที่อยู่ในทางอเมริกาใต้
อือฮึ
แล้วก็ เเขาก็โดนเผ่า เหมือนแบบพวกเผ่าเมืองหลวงอะ
อือฮึ
มามาล่าพอเขาพระเอกเป็นเผ่าเล็กใช่ไหม
อ่าฮะ
โดนจับไปเป็นแบบบูชายัญ
อ่า
แล้วเขาก็พยายามจะหนีออกมา
อ่าฮะ
อะไรอย่างนี้
พี่ว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวขอสามเรื่องนี้ก่อนรู้สึกว่าเหมือนเราดูสารคดี History Channel อ่ะ
เออ
แต่ผ่านในมุมมองของความเป็นหนัง
เออได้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 
เออคล้ายๆกันเพราะว่า Braveheart ก็พูดถึงสงครามที่สกอตแลนด์ถูกไหม
คล้ายๆกัน อืม
เอออ่า The Passion of the Christ ก็กล่าวถึงพระเยซูในเนี่ยแหละแล้วก็
ใช่
Apocalypse เนี่ย Apocalypto นี่ก็แทบจะเป็นเรื่องของไอ้เผ่าบูชายัญที่ต้องควักหัวใจ
เออ
อ่าเอามาบูชาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนดูสารคดีแต่มันมีความเป็นหนังเข้ามา
อืม อืม แล้วเขาก็ทิ้งไปเป็นแบบสิบปีอ่ะแล้วก็มาทำไอ้ Hacksaw Ridge อันนี้แต่อันนี้จำเรื่องราวไม่ได้เหมือนกันว่า
อืม อันนี้มันเป็นหนังสงครามนะที่
ใช่หนังสงคราม
พระเอก กาฟิลป่ะ
ใช่ใช่
เออ
อืม
จำจำชื่อ
ไม่ใช่แมวนะครับ <laughs> นักนักแสดงแอนดรูว์การ์ฟิลด์
แอนดรูว์กาฟิลที่เล่นสไปเดอร์แมนน่ะเป็นคนที่สอง
ใช่ หลังจากเนี้ยเขาก็ทิ้งงานไปเลย หายไปนานจนมาเรื่อง
อืม
Flight Risk เนี่ยแหละที่มาทำ
เอ๊ะแต่นี่มันสองพันยี่สิบห้านะไม่ใช่ยี่สิบหกอ่ะ
อ้าวมันก็เก้าปีไงเขาจะเว้นประมาณเก้าถึงสิบปีแล้วมาทำทีหนึ่ง
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ยกเว้นไอ้ Apocalypto เนี่ยที่เขาห่างแค่สองปีก็จะเห็นว่าเขาไม่ได้ทำถี่ขนาดนั้น
อือฮึ
แต่ว่าแต่ละเรื่องออกมาถ้าดูจากเรตติ้งในทาง ไอ เอ็ม ดี บี เองเนี่ยได้คะแนนค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน
อือฮึ
ใช่ก็ ก็น่าสนใจว่ามารอบนี้โดยการเอามาร์ควอลเบิร์กมาเล่นด้วยแล้วก็มาเล่นแบบแนวสไตล์หนังอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นที่น่าจับตามองว่าเออมันจะเป็นยังไงจะดีหรือไม่ดี
อ่ะฮะเรื่องนี้มันจะนำเสนอในมุมมองของเครื่องบิน
อืม
ก็คือมันเป็นเรื่องของการเอาตัวละครจำนวนหนึ่งเข้ามาอยู่ในพื้นที่จำกัด
ครับ อืม
อ่าและเรื่องนี้เขาเลือกพื้นที่นั้นก็คือเครื่องบินที่ บินแบบส่งตัวนักโทษ
ครับ
อ่าตัวเรื่องราวคล้ายๆว่ามี เอฟ บี ไอ สาวมาดอลินแฮร์ริสก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ที่ต้องการจะส่งตัวผู้ร้ายแล้วกันเออข้ามแดนโดยการที่ผู้ร้ายก็คือวินสตันเนี่ย เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญเขาเลยต้องจ้างนักบินที่พิเศษขึ้นมาอีกหนึ่งคนซึ่งนักบินคนนี้ชื่อว่าดาริสบูก็คือมาร์ควอลเบิร์กเป็นคนเล่นแต่ปรากฏว่าพอบินไปประมาณครึ่งทางแล้วเขาเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยไอ้นักบินที่ เอฟ บี ไอ จ้างมาเนี่ยไม่ใช่วะ
อืม
ไม่ใช่ดาริบูตัวจริง
อืม
แล้วเขาคนนี้คือใครจากนั้นก็เริ่มมีการต่อสู้เริ่มมีการ ไม่ไว้วางใจกัน แล้วก็ปัญหาคลาสสิก เพราะว่ามันอยู่บนเครื่องบินไง
เออ
แล้วไอ้เอฟบีไอ
หนีไปไหนไม่ได้
เอฟ บี ไอ มันจะบินได้เหรอ แบบเจ้าหน้าที่มันต้องบินด้วยไม่งั้นมันไม่ใช่เรือหรือมันไม่ใช่แบบอะไรที่มันลอยไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ จะจับจะจับก็ลำบากนะเพราะว่าเขาเป็นนักบินคนเดียวแท้เออมีนักบินคนเดียวด้วยซ้ำไม่มีผู้ช่วยนักบินอีก
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากจะต้องต่อสู้ นอกจากจะต้องกดดัน นอกจากจะต้องหาความหลอกลวงและเพราะอะไร เพราะตัวละครอีกคนก็เป็นผู้ร้าย นึกออกไหมก็เป็นผู้ต้องหานะเว้ย
อืม
และอีกคนคือใคร มาดีหรือมาร้าย
อืม
คือสามคนนี้คือไปคนละทิศคนละทางอ่ะ และก็ต้องประคองเครื่องบินด้วย
อืม อืม
ไม่งั้นเครื่องบินตกก็มีปัญหาอีก นี่ก็คือความน่าสนใจของเรื่องนี้
อ่า คือ การเดินทางอะเหมือนเขาต้องพาผู้ร้ายใช่ไหมอย่างที่บอกว่าข้ามรัฐ阿拉สกา เราก็จะเห็นข้างล่างว่าคือมันไม่สามารถที่จะแบบ คนอาจจะสงสัยไงเฮ้ยเครื่องบินมีปัญหาก็เอาเครื่องบินลงใกล้ๆสนามบินหรือหาจุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่มันไม่ได้ไงมันอยู่ในแถบรัฐ阿拉สกาแบบรกร้างอ่ะมีแต่ภูเขาอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อืมใช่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 
มันก็ไม่สามารถที่จะแบบอยู่ๆอยากจะเอาเครื่องลงหรืออยากจะเอาใครมาช่วยมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นสถานการณ์ก็
อือฮึ
ค่อนข้างที่จะ ตึงเครียดแล้วก็อาจจะทำให้ดูแล้วก็ตื่นเต้นไปด้วยเหมือนกันนะครับ
อ่า
เห็นเมื่อกี้เปิดมาว่าเหมือนแบบมันมีหนังประเภทเนี้ยที่อยู่ในสถานการณ์ จำกัดพื้นที่จำกัด
อ่าใช่ใช่
ทำให้นึกถึงเรื่องซอหรือว่ามันมีเรื่องไหนอีกปะที่แบบเป็นลักษณะแบบนี้
จริงๆธีมเรื่องเนี่ยมันคล้ายๆแบบอารมณ์เหมือนเหมือน road trip เหมือนกันนะคือจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเอางี้กันนะธีมเรื่องจริงๆก็คือจากที่หนึ่งไปที่หนึ่ง แต่ มันไม่ใช่แบบเป็นหนังที่แบบเอ้ยสุดท้ายตัวละครปรับความเข้าใจใช่ไหม
อืม
ในนั้นมันมีความขัดแย้งมีเรื่องการเอาตัวรอดอยู่ในสถานที่แคบ อย่างอย่างเราเห็นเห็นกันเนี่ยในเรื่อง Phone Booth ที่พระเอก อยู่ในตู้โทรศัพท์
ครับ
อันนี้ก็คือคอลินฟาเรลเล่นต้องใช้ตัวละครที่แบบ ระดับฝีมือเพราะอะไร เพราะมันไม่มี <laughs> มันไม่มีสถานการณ์อื่นๆมันหมายถึงว่ามันไม่มี
อ่ะ
บรรยากาศอื่นๆมาใช้ไง
นักแสดงต้องเอาอยู่กับเรื่องราวคือถ้านักแสดงเล่นไม่ได้ก็คือจบเลย
อ่าใช่ถ้านักแสดงเล่นไม่ได้จบเลยมันอาจจะต่างกับแบบว่าอย่าง
เออ
Hateful Eight อย่างเงี้ย
อืม
ถ้าใครดูของเควินตินฟาเรนติโนที่เอาตัวละคร
อืม อืม
มาอยู่ในกระท่อมถูกไหม
อืม
เออเรื่องเรื่องนี้จริงๆมันคล้ายๆหนังหนังจีนเรื่องหนึ่งนะไอ้ Dragon Inn ที่เอาผู้ร้ายแบบฝนตกเขาเรียกอะไรฝนตกขี้มูไหลอย่างเงี้ยคนจันไรมาอยู่รวมกันเนี่ยเออ
อืม อ่าอ่า เออ เออ
อันนั้นก็คือเน้นคล้ายๆกันเราไม่รู้ว่าแต่ละคน
อืม
ใครเป็นใครคิดยังไงถูกไหมแต่แน่นอนว่า
อืม
ใครคือตัวตัวดีใครคือตัวร้ายเราต้องเชียร์ฝ่ายไหนหรือใครมีปัญหาหรือปมอะไรซ่อนไว้อยู่
อืม อืม
อ่าแต่มันต้องสางกันในสถานที่เดียวอะ
อืม
รวมถึงเรื่องนี้จะคล้ายกันหน่อยอย่าง Air Force One อย่างเงี้ยอ่าแฮร์ริสันฟอร์ดเล่นเห็นไหม
อื ม อ่า
ตัวเอกก็เป็นประธานาธิบดี
ครับ
ที่อยู่บนเครื่องบินที่เครื่องบินจำกัดนะ
อ่า อ่า
เออขอขอเปรียบนิดนึงมันอาจจะต่างกับไอ้พวกเรื่องที่แบบมันอยู่ในเครื่องบินหรืออยู่ในรถไฟอ่ะ
อ่า
เออเหมือนหนังเกาหลีในในรถไฟในซอมบี้อะไรนั่นแหละคืออันนั้นมันมีเรื่องเล่นเยอะเพราะว่าตัวละครมันยิบยับ
อ่า อืม
แต่นี่ตัวละครมันค่อนข้างจำกัดอ่ะแล้วเราก็ต้อง
อืม
ใช้การเอาตัวรอดจาก จากตัวละครที่จำกัดนั่นแหละเออแล้วก็คอนฟลิกที่มันค่อนข้างแน่นเพราะพื้นที่มันค่อนข้างแคบ
อืม
เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้มันจะมีพื้นที่เหลือให้คนดูเว้ย
อืม
ให้คนดูเข้าไปอยู่ในฐานะของอีกตัวละครหนึ่งหรือผู้ร่วมสังเกตการณ์อย่างแบบใกล้ชิด
อืม มาถามดีกว่าว่าอย่างเรื่องเนี้ย จะไปดูโรงไหมหรือว่าจะรอสตรีมมิ่ง เป็นแฟนพุ่มกับเมลกิฟสันหรือเปล่าครับ
หนังเรื่องนี้ สำหรับพี่อ่ะ พี่อาจจะมองว่าเป็นหนังฟอร์มเล็กนะ
เออ
เท่าเท่าที่เมลกิฟสันเขากำกับถูกไหมอย่างสงคราม
อ่า
อพอลโตก็พาเราไปแบบดินแดงแบบต่างแดนเลยอ่ะ
อ่าอ่า
เอออย่าง Hacksaw Ridge ก็ มันก็เป็นหนังสงครามอ่ะ
อืม
แต่เรื่องนี้มันเป็นหนังในพื้นที่จำกัดอ่ะพี่เลยไม่แน่ใจว่าชื่อของเมลกิฟสันเนี่ย มันจะดึงพี่เข้ามาดูในโรงได้ นึกออกไป แม้จะมีมาร์ควอลเบิร์ก
อืม อืม
มาเซอร์ไพรส์ในบทแบบชายหัวโล้น <laughs> หัวเถิดก็ตามเลย
<laughs>
<laughs> แต่พี่ว่ามัน ก็น่าสนใจอยู่นะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพี่ ดูจากเนื้อเรื่องย่ออันนี้ดูเนื้อเรื่องย่อนะเพราะว่ายังไม่ได้เขายังไม่ได้เปิดเผยแบบข้อมูลที่เยอะกว่านี้ในบางส่วน พี่คิดว่าตัวละครอย่างมาร์ควอลเบิร์กอะเผลอๆเราอาจจะต้องเปลี่ยนใจไปเชียร์ก็ได้
แต่ดูจาก ตัวตัวอย่างหนังแล้วนี่ ดูดูชั่วเต็มขั้นเลยนะ
ไม่
อืม
หนังเนี่ยมันต้องหักมุมคล้ายๆว่า
อืม
มันต้องเข้าใจก่อนว่าเนี่ยผู้ร้ายอย่าลืมนะว่าข้างหลังอ่ะก็คือผู้ร้ายถูกไหมตัวจริงที่กำลังไปศาล
อืม อืมอืม อืม
อ่าเห็นไหมมันยังเรายังไม่รู้เราควรจะจะจะเชียร์ฝั่งไหนไง
อ่าอ่าเดี๋ยวต้องรอต้องรออ่า อย่างนี้ต้องเข้าไปดูในโรงแล้วล่ะครับเออโอเค
เอ้ย <laughs> แต่ก็อย่างว่าตอนนี้มาร์ควอลเบิร์ตสำหรับพี่นะ เขาคือนิโคลัสเคจ เขาคือบรูซวิลลิสในสถานการณ์ท้ายๆจำได้ไหมถ้าใครจำได้บรูซวิลลิสคือเล่นหนังเยอะมากเราเห็นบรูซวิลลิสบรูซวิลลิสบรูซวิลลิส
อืม อ่า
เราเห็นนิคเคจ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 
อ่า
เนี่ยภายในห้าปีเนี่ยพี่เห็นแต่มาร์ควอลเบิร์ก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  พี่ก็เลย
ก็เป็นยุคของเขาไง
ไม่มันมันมันถี่ไปไงพี่ก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้นี่เป็นอีกเรื่องไหมที่แบบจะเป็นขาลงพี่ใช้คำว่าขาลงที่
อืม อ่า
รับหมด
อ่า
นึกออกไหมเออเพราะฉะนั้นเรื่องนี้พี่คิดว่าพี่รอก่อน
อา
อาจจะไม่ได้เข้าไปดูใน่โรง
อืม
น้องหมวกเหรอครับ
ก็ สำหรับตัวผมเองก็คิดว่า ต้องไปดูในโรงนะก็เพราะว่าอะไรหนึ่ง เมลกิฟสัน เขาเป็นผู้กำกับ ที่ทำออกมาเพียงแค่ห้าเรื่อง
อือฮึ
กำกับหนังก่อนหน้านี้กำกับมาแค่ห้าเรื่องแล้วก็ทุกเรื่องได้เรตติ้งดีหมดเรื่องนี้ก็น่าสนใจว่าจะออกมาเป็นยังไงก็ค่อนข้างที่จะ
อือฮึ
ให้ได้ลุ้นอยู่เหมือนกัน เพราะว่าในสไตล์การกำกับของเขาอ่ะเขาชอบเน้นพวกอารมณ์ที่แบบดิบอย่างที่บอกลึกซึ้งสะท้อนความดราม่าเข้มข้นคือถ้าใครชอบแนวเนี้ยก็เหมาะแล้วเขาชอบทำพวกหนังแบบสายแนว revenge นิดนึงด้วยนะแล้วก็มีรายละเอียดทางประวัติศาสตร์แต่อันนี้ก็คงต้องตัดไปแหละอย่างเรื่องนี้ก็คงจะไม่ได้อิงประวัติศาสตร์อะไรแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่จะเห็นในลายเซ็นของเขาอะก็คือความรุนแรงที่สมจริง
อือฮึ
คือเขาค่อนข้างที่จะเสนอฉากความรุนแรงอย่างตรงไปตรงมาเพื่อขับเน้นให้เห็นถึงสถานการณ์ให้เห็นถึงความโหดร้ายในบางช่วงสถานการณ์ณตอนนั้นเราสามารถดูได้อย่างหลายๆเรื่องที่ผ่านมาที่เขากำกับได้เลยแล้วก็ไม่ว่าการเล่าเรื่องที่ทรงพลังอย่างภาพยนตร์คือเขาเป็นนักแสดงเองด้วยไงเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรจากนักแสดง
อือฮึ
เออเขารู้ว่าเขาจะเล่าเรื่องยังไงเพราะฉะนั้นพวกเนี้ยเขารู้ว่าเขาจะเล่นจุดไหนขับเน้นอารมณ์คนดูยังไงแล้วเขาจะกำกับแล้วก็ดึงนักแสดงออกมายังไงอันนี้แหละคือที่ว่าสามารถทำออกมาได้ดี
อ่า
ก็ขอทิ้งท้ายไว้อย่างนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ได้ที่ Lighthouse Travel นะครับรายการของเรานะครับหรือว่าถ้าใครมีประเด็นอะไรพูดคุยหรืออยากจะให้พูดคุยเกี่ยวกับหนังเรื่องไหนคอมเมนต์กันมาได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ